เย้ ขอบคุณครับ อันนี้ตั้งไว้ทำไมเนี่ย โหมากี่คนครับเนี่ย อ่ะนับนับนับ คิวคิวหมดไปเท่าไหร่ครับตกลงสามร้อยเหรอครับ โหขอบคุณมากนะครับ เออไม่รู้จะพูดอะไรเลยวะ เย้วันนี้เรามา ฟังเพลงอัลบั้มใหม่พร้อมกันครั้งแรกจริงๆเปิดไปแล้วเมื่อกี้ให้ ผู้สื่อข่าวฟังแต่เขาไม่ค่อยสนใจอ่ะ เราสนใจนะโอเคนะ ก็มีใครได้อัลบั้มไปแล้วบ้างครับ โอเคมีใครแอบไปฟังบ้างแล้วครับ มีแล้วเหรอ เออ กติกาของวันนี้นะครับเราจะฟังเพลงพร้อมกัน ผมจะพูดว่า ผมแต่งเพลงนี้ยังไง คุณควรจะฟังท่อนไหนเป็นพิเศษ มันมีอะไรที่น่ารู้เกี่ยวกับเพลงนี้บ้างพร้อมกันนั้นครับแฮชแท็กจะขึ้นบนนี้ ผมขอสังเกตครับ สมมติสมมติเพลงแรกขึ้นมาปุ๊บแฮชแท็กสัตว์ประหลาดขึ้นแท็กแรกปุ๊บ ฟังเพลงจบปุ๊บ เพื่อนๆคิดยังไง สัตว์ประหลาดแม่งโคตรเพราะเลยทวิตเลยนะครับ หรือสัตว์ประหลาด เฉยๆก็ทวิตได้แต่ไม่ต้องแอดผมมา โอเคโอเค โอเค ทุกคนมีมือถือใช่ไหม เออเอาไปโทรหาเพื่อนนะดีละ <coughs> ก็ เล่าก่อนครับอัลบั้มนี้แล้วก็ใช้เวลาสามเดือนกว่าเมื่อต้นปีที่หยุดไปนะครับไปทำมา จริงจังมากนะครับไปเที่ยวต่างประเทศนู่นนี่ได้แรงบันดาลใจเดี๋ยวค่อยๆเล่าว่าแต่ละเพลงได้จากประเทศไหนบ้างนะครับ ทำไมต้องชื่อว่า Sci-Fi ก็เคยสัมภาษณ์ไปเยอะแล้ว Sci-Fi นี่ตั้งขึ้นมาก่อนที่จะมีเพลงด้วยซ้ำคิดว่าอยากจะได้ ชื่อเนี้ย ย้อนกลับไปที่ตัวเองเด็ก ชอบอะไรบ้าง เคยดูหนังสัตว์ประหลาดดูหนังหุ่นยนต์ดูหนังผีบ้างไหมอะไรอย่างนี้ไปนั่งคิดกับมัน จนเป็นเพลงออกมา